เพื่อนๆนะเนี่ยเองวันนี้จะเกม Nextbot in Backroom นะครับผมก็ ต้องปิดเน็ตเล่นนะเพราะมันมี โฆษณา อันนี้ผมก็เล่นมานอนอยู่นานมาก บายเอายังบายเอายังเฮ้ย บายยังบายยัง บาย เฮ้ย บายบรทำไมตอนนั้นผมทำแค่รอบเดียวแล้วมันขึ้นได้มันเปลี่ยนไป ผมจะติดท็อปอันดับ3ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้สำเร็จ quest ผมด้วย แล้วก็เป็นการท้าทายด้วย ปุ้ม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 บายว้า แอบฟีลี่ล่อเลยอะ วี โอ้ไม่ มันมีคนอยู่ข้างหลัง อามีนีออนามีนาตีบีดีบอนาซีนาตีบีดีบอนาปีดซี
When I met you in the
บรอ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยช่าง นี่เป็นดีไอ้ครูบาบี มา ปีรัน แบบเกียนคุณครูกันนะครับ ใครที่รู้ความลับคุณก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับไอตัวเมื่อกี้ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดูกูกู นั่นไงไอหมาไปนะไอนะเอ็นซัมเมอร์ ฮ่าบิช
My heart beats sound.
บาย ฮ่าคุณอิมพอร์เตอร์ค่ะ เอาโมกุส ด่าน3เล่นไม่ไหวนะครับมันแหลกมากเดี๋ยวผมเล่นให้ดูถ้าเกิดผมตาย ผมเกิดมาก็มี nextbot เลย โอ้ my god สวัสดีครับครูบาวดี้น่าจะเป็นตัวที่วิ่งไวครับ บายว้า โดนช้ำ ปั๊มไม่รู้ไม่น่าใช่ นี่ด่าน3เนาะ เอาจริงๆมันแหลกอยู่นะ ดู คนมันเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันแหลกด้วย พอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แต่เราไม่ควรเล่น หา nextbot แบบมันออกไม่ได้นะครับ ผมได้ยินเสียง nextbot ต้องไปอยู่ตรงที่เคยพวกนี้น่าจะเป็นบอทนะครับผม กู nextbot เต็มเลย คนที่รู้ความลับตูนู่นนู่นตูนู่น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  ตอนแรกอะผมชอบด่านสองมากแต่อยู่ดีๆมาชอบด่านแรกแทน จานิสจานิกู กู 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 โย ไม่ได้โปรนะครับแต่ว่ามันวิ่งไวแบบนี้ มีคนอยู่ข้างในนั้นด้วย เพิ่งเห็นบอทอยู่ข้างในนั้นครั้งแรกเลย บายเอายัง ตรงนี้เป็นจุดที่ผมตายบ่อยที่สุดตายบ่อยกว่า nextbot อีกเอาจริงๆอะ คือไม่ได้คือมันแบบเร็วจนผมตายอะโอเคปะ มันพอผมรอดใช่ปะมันจะมีคนยืนอยู่ข้างบนนั้นอีกคนนึง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบมีคนข้างบนอีกคนหนึ่งอาจจะอินซัมเมอร์ เดี๋ยวผมจะทำอะไรเท่ๆให้ทุกคนเห็นว่าผมนั้นเก่ง อู้อย่าเข้ามาผมออกไม่ได้ ตึงบะวะ ดุง ดุงดูดูดุง ผมเอาจริงละ Holy shit แล้วผมออกไม่ได้บอดี้ โอ้ซุปเปอร์ไอดอลนี่เช่าลงโดเลยมีจุดเทียนไม่ซื้อดานี่ยุงมาตัวไม่นิ่งยังนี่อาไม่รีไปหลิวตู้อากิอ่ะ คือตัวอะไร โย่ ชู อานามาซามาซามาเกลเบด อันนี้มันเมตีอยู่ในวาริโอ sometime เกลเบด อันตมาเกลเบด อามิกานาเฟซีอนา วานี เฮดูเว sometime เมื่อกี้น่าจะต้องลงช็อต อูชู เวลาอยู่ ยำกระหม่อม เอ้า มาอย่างเท่ตกสะพานตาย เอมิอินซามา
De 18 años se extradó el 22 de abril.
คาเมคาเมตึงตื้อตึงตึงตื้อตึงตึงตื้อดือดือ ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ผมไม่เล่นแบบนี้เลยตายหมด มาแบบ ดาวเลย ไม่รู้นะครับว่าจะเลือก skin อะไร เพราะผมก็ไม่ชอบหมดเลย ผมชอบเทคโนเบดแต่ว่ามันเป็น skin หนึ่งดาว มันจะช้า เออ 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 เออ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  Can you feel the dark? Can you feel the open? Can you feel? Can you feel the Water! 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 What? I show speed. I show speed ตุยหลัง เมื่อกี้กำลังวิ่งถอยหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวดีๆ IShowSpeed มาจากไหนไม่รู้ นี่เทคโนเบด ปุ่ม กระบุ่มระบัด กุส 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 ไอโชสปีด โชสปีดเขาเป็นเกย์หรือเปล่า เพราะเขาเคยบอกว่าเขาเป็นเกย์ เอโย ไอโชสปีด อะไรวะเนี่ย โยชู มา ผมจะไม่ตายอีกแล้ว รอบนี้คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะตาย
What's up, guys? It's
อยู่นะอะไร ตรงนี้
I don't care about anything else.
รู้ไหมทำไมผมถึงไอ้นี่สุดท้าย
Right now.
โยชิวะเอาดู
There is no like.
โย โอ้ไม่นะ อ่ะแค่นี้แหละ ฟุ้งไฝปึ่งจุ้ง ถ้าเกิดที่ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่า nextbot มันขึ้นมาได้ป่ะ คิมิโนโตะอีเกินนี่นะ ผมไม่มันเลย อุ้ย คนมันทำอะไร เอ๊ะทำไมคนโดนแล้วไม่ตาย เอโย โอ้ มันแห่มาแล้ว ดูดิ มันแห่มาเต็มแล้วน่ะ ไปแล้วครับน้อง บ้านแตก เดี๋ยวนี้คนน่าจะลงมาเต็มเลยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งระเบิดเอาไว้ ให้กับคนที่อยู่ข้างล่างนู้น ว้าว ซูเปอร์ไอดอลนี้จ้าหนึ่ง อุ้ย ขออีกรอบหนึ่ง ผมตายครับ ไม่ใช่เลยหรอก คือลงมาไม่ได้ดูว่า nextbot อยู่ตรงนู้น ดูดิมัน โหมันไปตรงนู้นหมดแล้วครับผมล่อใหม่ อย่ามีคนอยู่ข้างหลัง โอเค กากากากบากากูอู้เมื่อกี้มีคนมานะครับ โอ้ my god โหมาเต็มเลยครับ yes รอดละ ผมจะรับบ้านแตกอีกรอบ เย็นเลยบาเจมเลยยินเซนี่ครับบ้าน นี่คือข้างในนี้คือมีแต่ nextbot นะ คือมันฉลาดมากเลยนะ nextbot มี nextbot ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง โอเค Nightmare Nightmare ผมไปละตุ้มตุ้ม ว้า ไอคนเดิมอีกแล้ว ไอนี่มันมาจากไหน โอเคเพื่อนมันได้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ตามช่องอนิเมะนะครับ โอเค บ๊ายบาย ก็ใครที่อยากเล่นก็ชื่อ Nextbot in Backroom ข้างบนนี้เลยเนาะ ก็เป็นเกมที่สนุกดีเนาะ แต่อย่าทำบ้านแบบนั้นนะครับ แต่ว่าใครจะรอ คือผมเคยทำแล้วมันรอดไง ก็เลยอยากทำอีกรอบ แต่ส่วนใหญ่มันจะบึ้ม บ้านระเบิด โอเค บ๊ายบาย